สวัสดีครับ จากช่องโรงสีขายหมูนะครับผม นี่ครับเป็นกล่อง Wi-Fi กล่องเราเตอร์นะครับผมขออภัยครับ เป็นกล่องเราเตอร์นะครับ แล้วก็มีแว่นตาแล้วก็มีปากกานะครับผม เรามาดูกันครับว่าจะตรงปกหรือเปล่านะครับ เรามาดูกันครับ ครับ เดี๋ยวมาลองต่อกันนะครับ จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวขอเปิด ไฟนิดนึงนะครับผม นี่ครับสภาพ ดูไม่ค่อย ดูจากพลาสติกเราดูไม่เหมือนของ โหแต่เก่ามากเลยครับเป็นมือสองนะครับผม สภาพก็ขาดมา พอสมควรครับ ก็ต้องยอมรับนะครับผมเหมือนเดิมครับ ของมือสอง ถ้าอยากได้ของใหม่จริงๆเป็นกล่องแบบ TP-Link นะครับอยู่ประมาณ400กว่าบาทนะครับ แต่ตัวนี้คือ200กว่าบาท ครึ่งต่อครึ่งอะแดปเตอร์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ อ้าวติดนึกว่าจะไม่ติดนะครับผมขออภัย เสียบสายเข้าไปครับเป็นสีอะไรครับ เช็คสัญญาณนะครับผม TP-Link นะครับผมเดี๋ยวเราเข้า ครับผมเดี๋ยวเรา เข้ารหัส ต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับเราดูชื่อมันขึ้นไหมครับ TP-Link นะครับผม น่าจะเป็นตัวล่างนะครับ เอามาขึ้น2ตัวนะครับ เอาตัวนี้ตัวอะไรครับ เดี๋ยวลองเข้าดูครับ อ้าวเข้าได้เลยเดี๋ยว แปลกๆ แต่ไม่น่าจะใช้ได้นะครับเดี๋ยวเข้าอินเทอร์เน็ตดูนะครับ อ้าวแบบไหนครับ test speed ไม่เห็นต้องใส่รหัสนะครับเดี๋ยวลองดู ใช่เหรอครับ งง ครับตัวนี้ก็ เป็น TP-Link เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ก็ใช้งานมาประมาณ 2 ปีกว่าแล้วนะครับ ก็ยังใช้ดีนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะอีกเครื่องนึงนะครับผม TP-Link เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็ประมาณ 3-4 ปีแล้วเหมือนกันนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ400กว่าบาทนะครับผม ตัวนี้ก็ ใช้ตั้งแต่ตัวเครื่องยังเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้ออกเหลืองแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมุมเดิมนะครับผมตัวเครื่อง กล้องวงจรปิดนะครับผม ตัวนี้ผมใช้เป็น ตอนนี้ผมใช้ AIS Fiber นะครับผม ครับตัวนี้ตัวปล่อยสัญญาณให้กับตัว TP-Link นะครับผม แล้วก็ไป ขยาย Wi-Fi อีกทีนึงนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะนะครับผม ผิวของตัวนี้ครับจะลื่นๆนะครับผม ตัวนี้จะออกหยาบๆนะครับผม แต่จะขาวกว่านะครับ ครับ ตัวนี้ซื้อมาราคาอยู่ที่ประมาณ400กว่าบาทนะครับผมตัวนี้อยู่ประมาณ200กว่าบาทนะครับผม ก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับ นี่ครับ มี2เสาเหมือนกันนะครับผม มาเทียบดูก็ จะคล้ายๆกันนะครับผมนี่ครับคล้ายๆกันครับ แต่ตัวหนังสือก็เขียน TP-Link ตัวหนังสือก็ไม่เหมือนกันนะครับผมตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ อันนี้ของมาจากจีนนะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ด้วยนะครับ TP-Link นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองต่อสัญญาณใหม่อีกรอบนึงนะครับผมเพราะว่ามันไม่ต้องใส่รหัสนะครับผมก็ยังงงๆอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวไงผมลองต่อให้ดูนะครับ ครับผมเดี๋ยว มาลองต่อดูนะครับผมตัวนี้ดู supply นะครับ ของ TP-Link อีกกล่องหนึ่งจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับผมอีกตัวนี้จะเป็นแบบ เหมือนสายไม่ค่อยดีนะครับผม สายเป็นยางเหมือนแบบ เหมือนสายของราคาไม่ค่อยดีนะครับแต่ตัวนี้จะเหนียวกว่านะครับผมนี่นะครับ ของที่ติดมากับตัว400กว่าบาทจะดูดีกว่านะครับ แต่ใช้ไฟ9โวลต์เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวลองต่อดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขอเสียบสายแลนนะครับผม สายแลนนี่ครับสายแลนต้องเข้าตัวนี้นะครับ เข้าเป็นตัวสีฟ้านะครับผมนี่ครับมันจะเขียนว่า เดี๋ยวขออนุญาตใส่แว่น มองไม่เห็นนะครับ นี่ครับตัวนี้จะเขียนว่า WAN นะครับผมเราจะมี output อยู่ 4 ช่องนะครับผม เราเอา input เข้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กไฟครับ เดี๋ยวมาดูเช็คสัญญาณนะครับผมว่า มันจะขึ้นว่ายังไงครับนี่มาแล้วครับเดี๋ยว รูปโลกสีเขียวขึ้นก็โอเคแล้วนะครับ ตัวนี้มันชื่อ TP-Link DE6C นะครับผมเดี๋ยวลองเข้าดูนะครับ เข้า Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวลองเข้าดูครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่ครับ D ตัวเดียวกันเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูจอนี่ครับ ขึ้นTP-Link DE6 6C นะครับผม ลองต่อดูครับ ต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อความแน่ใจนะครับขอดูมือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับผม แปลกๆนะครับ อ้าว งงเลยครับผม เดี๋ยวต่ออีกเครื่องหนึ่งดูนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใส่รหัสนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เฮีย อ้าว ขึ้นจีนนะครับผมสักพักหนึ่งเด้งมานี้ครับอ้าว ไม่ต้องต่อนะครับผม เฮ้ยแปลกๆนะครับเดี๋ยวเข้า YouTube ดูครับ อ้าวเข้าได้นะครับผม สรุปว่าเข้าได้นะครับผม เดี๋ยวลองดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยว test speed ดูนะครับ ไม่ต้องต่อรหัสนะครับผม จริงๆรหัสน่าจะเป็นตัวนี้ครับ88259นี่นะครับผม แต่ ผมก็ไม่อยากไป reset นะครับผม เพราะว่ามันของถูกนะครับผม มาจากต่างประเทศนะครับเดี๋ยว test speed ดูนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เดี๋ยวผมใช้ในบ้านดีกว่านะครับผมเพราะว่าพื้นที่ในบ้านผมจะกว้างนะครับ ก็คือ มันก็ง่ายดีครับไม่ต้องต่อรหัสนะครับผม ก็โอเคครับไม่ต้องใส่รหัส สรุปผมได้กล่อง Wi-Fi ฟรีมานะครับผม ก็แปลกดีครับ แต่ก็จะหมุนนิดหน่อยครับเดี๋ยว speed ผมเน็ตที่บ้านผมมันไม่แรงนะครับผม 200 กว่าบาทครับไม่ได้แพงมากนะครับผมก็ถือว่า โอเคครับเดี๋ยว test speed ได้ถึง30ก็โอเคแล้วครับ อ้าวไม่ถึงนะครับผม สรุปว่า speed ครับดู speed ไม่แรงเลยนะครับ ได้แค่13นะครับ 13.51 นะครับผม เอาขึ้นแค่นี้เหรอครับ แปลกๆครับแล้วอัพโหลดแล้วครับ เดี๋ยวลองใช้ตัวอื่นดูครับเดี๋ยวลองตัวนี้ดู โอ้โห อึบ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 ขึ้นไหมครับ ยึกยื้อหรือว่ามือถืออยู่ใกล้เกินไปหรือเปล่าครับเกี่ยวไหมครับ <laughs> speed เออเหอ ได้แค่นี้นะครับผมสรุปได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวลอง Wi-Fi ตรงหน้าบ้านนะครับผมต่างห่างกันประมาณ10 เมตรนะครับผมเดี๋ยวดูสิห่างกัน10 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใช้ตัวหน้าบ้านนะครับผม หน้าบ้านจะเป็นตัวนี่ครับTP-Link เหมือนกันนะครับผม C2 นะครับลงท้ายด้วย C2 ตัวนี้ จะเป็นสัญลักษณ์กุญแจนี่คือใส่รหัสนะครับนี่ใส่รหัสหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้า test speed นะครับดูความแตกต่าง มาดูครับเมื่อกี้ขึ้นเท่าไหร่ โอ้โหตัวนี้กล่องหน้าบ้านนะครับผม อ๋อหน้าบ้านแรงกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูระยะนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูระยะนะครับแรงกว่านะครับผม
Okay.
นี่ครับ สัญญาณแรงกว่านะครับ นี่ครับของมาจากจีนนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูระยะนะครับความห่างจากมือถือนะครับผม นี่ตัวนี้ครับ นี่ครับ กล่องอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับอยู่ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณ เกือบ10 เมตรนะครับผมแต่อาจจะไม่ถึง10 เมตรหรอกครับ แต่ว่ามันก็จะมีกำแพงกั้นอยู่นะครับผมนี่ครับ นี่ครับ ราคา200กว่าบาทประมาณ200กว่าบาทนะครับผมกับ400กว่าบาท คุณผู้ชมก็ลองเลือกดูนะครับผมว่าจะซื้อตัวไหนดีนะครับ แต่ตัวนี้สัญญาณไม่แรงนะครับผม แต่ก็ใช้ได้ครับ เดี๋ยวมีอะไรมาอีกก็เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ TP LINK นะครับผมสั่งมาจากของจีนนะครับ ครับยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ หายไปครึ่งต่อครึ่งนะครับผม